ครับผมสวัสดีครับพามารับชมนะครับตัวเครื่องตีป่นนะครับจากร้าน KLD Agriculture นะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องตีป่นรุ่นใหม่ที่พัฒนามานะครับปรับปรุงข้อจำกัดหลายๆด้านของเครื่องตีป่นทั่วไปนะครับซึ่งคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เหมาะสำหรับการบดหน้าดินดินปลูกต่างๆขี้วัวจับก้อนหรือว่า วัสดุแห้งตัวทุกชนิดนะครับก็สามารถใช้บดละเอียดตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวตัวอย่างการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเราดูที่ท้ายคลิปกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีวิว หน้าตากันคร่าวๆนะครับผมหน้าตาโดยรวมนะครับผมตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็น hand wheel ด้วยเนาะแล้วก็มีถาดฝั่งข้างหลังตัวนี้จะเป็นถาดเอาไว้ในลักษณะของปล่อยขุยปล่อยเศษที่มัน อาจจะตีไม่แตกที่ข้างในนะครับเราจะ ปล่อยออกที่ด้านหลังนะครับ ตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็น ปากปล่องเอาไว้ปล่อยวัสดุละเอียดนะครับผม โอเคแล้วก็ตัวนี้เราก็เพิ่มเติมนะครับทำเป็น toggle lock อย่างนี้นะครับไว้สำหรับเปิดปิดง่ายนะครับกรณีคุณลูกค้าเปิดตรวจเช็คดูว่ามีอะไรติดขัดที่ข้างในเราสามารถเปิดปิดง่ายได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผม โอเค ด้านข้างนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ฝาครอบสายพานนะครับเป็น safety ต่อผู้ใช้งานและต่อกลไกของเครื่องจักรนะครับผมป้องกันผู้ใช้งานจาก part เคลื่อนไหวของเครื่องจักรทุกๆส่วนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น hand wheel นะครับไว้ปรับ คล้ายๆกับไว้ปรับปริมาณวัสดุนะครับที่ไหลเข้าไปในตัวถังนะครับผมตัวในตัวถังตัวนี้ก็จะมีเป็น คล้ายๆกับผ้ายางกันกระเด็นนะครับป้องกันวัสดุกระเด็นย้อนกลับ มาหายังผู้ใช้งานนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นผ้ายางกันกระเด็นเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นฝั่งด้านหลังของเครื่องเนาะฝั่งด้านหลังตัวนี้เขาจะมีเป็นลักษณะของฝาปิดตรงนี้นะครับเปิดได้นะครับเอาไว้สำหรับกรณีที่เราลำเลียง ตัวปุ๋ยตัวอะไรออกจากฝั่งตัวถังนะครับผมก็รายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนเลยนะครับตัวนี้ก็ทางเราตั้งใจทำแล้วก็คิดค้นออกมานะครับเพื่อให้คุณลูกค้าใช้งานได้อย่างสะดวกและ ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการเริ่มต้นการทำงานนะครับ เพราะตัวนี้เป็นพระเอกของเครื่องนะครับเป็นตู้ควบคุมการทำงานนะครับผม เราเปิดเบรกเกอร์ที่ฝั่งข้างในตู้นะครับผมจากนั้นไฟสถานะสีขาว standby จะขึ้น นะครับหมายถึงว่าเครื่องเราพร้อมแล้วแล้วก็คุณลูกค้าเช็คตัวเลขตัวนี้ด้วยนะครับ230นะครับตัวเลขสีแดงคือถ้าไฟต่ำกว่า220โวลต์เนี่ย ก็ให้คุณลูกค้าปรับปรุงนะครับค่าแรงดันไฟที่ใช้งานนะครับหรือว่าจะปรึกษากับทางร้านโดยตรงได้เลยนะครับ โอเคตัวเลขสีเขียวก็จะเป็นบอกถึงปริมาณโหลดนะครับว่าขณะนี้เครื่องมันหนักมันเบาอยู่ยังไงนะครับตัวเครื่องตีป่นเนี่ยเราจะ limit กระแสไม่ให้เกิน16แอมป์นะครับเดี๋ยวเราลองเริ่มต้นการทำงานนะครับผม กดปุ่มสีเขียวนะครับไฟก็จะติดนะครับผมตัวเลขกระแสก็จะขึ้นนะครับทีนี้คุณลูกค้าก็เติมวัสดุลงทางด้านบนได้เลยนะครับผม หลังจากเติมวัสดุแล้วนะครับคุณลูกค้าหมุนนะครับเพื่อปล่อยวัสดุลงไปด้านล่างนะครับโดยการหมุนนี้คุณลูกค้าก็มอนิเตอร์นะครับตัวเลขกระแสตัวนี้ด้วยนะครับว่าไม่ให้กระแสเกินนะครับผมเพราะว่าเครื่องตีป่นนะครับธรรมชาติของเครื่องเขาถ้าวัสดุลงไปเยอะไปนะครับเขาจะทำให้แกนมันล็อกนะครับผม พอแกนมันล็อกนะครับผมถ้าตัวเลขกระแสเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 16 แอมป์อาจจะบางทีอาจจะพุ่งถึง 30-50 แอมป์คุณลูกค้ารีบกดปุ่มนี้เลยนะครับ emergency switch นะครับหมายถึงว่าวัสดุไหลลงไปเยอะไปนะครับทำให้เครื่องมันกระอักกระอ่วนนะครับแกนมอเตอร์หมุนไม่ไปอันนี้คือ safety จากผู้ใช้งานนะครับแต่ว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็ยังมี safety ของอุปกรณ์เหมือนกันถึงเราจะหยุดตรงนี้ไม่ทัน overload มันก็จะตัดการทำงานนะครับเมื่อกระแสเกินก็จะป้องกันมอเตอร์ของคุณลูกค้า ไม่เสียหายได้นะครับผมคุณลูกค้าส่งเครื่องไปอาจจะคิดว่าทำไมเปิดเครื่องไม่ติดนะครับผมเพราะว่าไอตัว emergency switch เนี่ยมันถูกกดอยู่นะครับวิธีการ reset เราก็หมุนทางขวามืออย่างนี้นะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงานปกตินะครับ ก็เน้นย้ำนะครับทุกครั้งที่เราจะเปิดฝาตรงนี้นะครับเราปิดสวิตช์ทั้ง2ตัวเพื่อ safety กับผู้ใช้งานนะครับปิด emergency switch ปิด switch on off นะครับแล้วเราค่อยเปิดฝาตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับผม โอเค ก็หลักๆนะครับหน้าตาโดยรวมของเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใช้งานได้ดีนะครับกับวัสดุแห้งตัวทุกชนิดนะครับบดให้ละเอียดเป็นก้อนหินใหญ่ๆก็ใส่ไปได้เลยนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะครับผม ยังไงก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ